มนุษย์ในโลกนี้มีการอาศัยอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่เพียงคนเดียวตามลำพัง เนื่องจากมนุษย์มีกิจกรรมทำร่วมกันอยู่เสมอ ทำให้ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และแต่ละชีวิตต่างต้องการที่จะเสริมสร้างความสุข ความมั่นใจ และความปลอดภัยให้กับตนเองอยู่ประจำ ด้วยเหตุนี้ มนุษย์จึงจำเป็นต้องมีมิตรหรือเพื่อน ท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับตอนนี้จะขอนำเสนอเรื่องราวผ่านเรื่องเล่าจากมหาอุกุสชาดก ที่ในอดีตกาลมีพญาเหยี่ยวตัวหนึ่ง พาลูกๆและนางนกเหยี่ยวคู่รัก ลอดพ้นภัยมาได้ เพราะมีมิตรสหายคอยช่วยเหลือ จากภาพนี้จะเห็นว่ามีคนกำลังก่อไฟที่โคนต้นไม้ และบางคนกำลังถือคบเพลิงปีนขึ้นต้นไม้ ด้วยหวังจะจับสัตว์มาทำเป็นอาหาร บนต้นไม้มีรังนกเหยี่ยวที่ในรังมีลูกน้อยสองตัว กับแม่นกตัวหนึ่งเกาะอยู่ใกล้รังนั้น ส่วนบริเวณใกล้ต้นไม้จะเห็นเต่าหนึ่งตัว ราชสีห์หนึ่งตัว นกบินอยู่กับราชสีห์หนึ่งตัว และมีนกหนึ่งตัวบินตรงมาที่คนซึ่งกำลังถือคบเพลิง ปีนขึ้นต้นไม้อยู่ เหตุการณ์ในเรื่องนี้มีอยู่ว่า ในสถานที่ห่างไกลชุมชน มีป่าใหญ่เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ และมีนกเหยี่ยวคู่หนึ่งที่ก่อนจะทำรังอยู่ด้วยกัน ได้ปรึกษากันว่าการทำรังอยู่ที่นี้ ควรที่จะมีมิตรไว้บ้าง พญานกเหยี่ยวตัวเมียจึงได้ขอให้พญานกเหยี่ยวตัวผู้ไปทำการผูกมิตรกับสัตว์ในบริเวณนั้น คือพญาราชสีห์พญานกออกพญาเต่าดำ ด้วยหวังว่าหากมีภัย เราทั้งสองรับมือไม่ไหว อาจจะได้ขอการช่วยเหลือจากมิตรได้บ้าง วันหนึ่งพวกพรานป่าเที่ยวล่าสัตว์หยุดพักใต้ต้นกระทุ่มใหญ่ ได้พากันจุดไฟ จนควันไฟพวยพุ่งขึ้นไป ลูกเหยี่ยวน้อยสำลักควันร้องออกมา พรานป่าได้ยินก็คิดจะจับลูกนกย่างกินเป็นอาหาร ส่วนนางนกเหยี่ยวรู้ว่าลูกนกน้อยจะไม่ปลอดภัย รีบให้พญานกเหยี่ยวไปแจ้งข่าวมิตรสหาย คือพญานกออกพญาเต่าดำและพญาราชสีห์ให้มาช่วย เมื่อมิตรสหายได้รับการขอให้ช่วยเหลือ ทั้งหมดยินดีที่จะช่วย โดยพญานกออกได้บินไปจับอยู่ที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง ที่อยู่ข้างเคียง พอนายพรานคนหนึ่งถือคบเพลิงปีนขึ้นต้นไม้ ใกล้จะถึงรังนกเหยี่ยว พญานกออก รีบบินลงที่สระน้ำเพื่อนำน้ำมาดับคบเพลิง ทำให้นายพรานคนที่ถือคบเพลิง ไม่สามารถปีนขึ้นไปได้สะดวก เมื่อใกล้จะถึงรังนกเหยี่ยว จะถูกพญานกออกสลัดน้ำใส่คบเพลิง เป็นอยู่ลักษณะเช่นนี้จนถึงเที่ยงคืน พญานกออกเหน็ดเหนื่อยจนตาแดงก่ำ ส่วนพญาเต่าได้ขึ้นมาจากสระน้ำพร้อมกับเปลือกตมและสาหร่ายขึ้นไปดับกองไฟ แล้วหมอบอยู่ เมื่อพวกพรานเห็นเต่าใหญ่ขึ้นมาจากสระน้ำมาดับไฟ ก็พากันหันมาจับเต่าแทน แต่พญาเต่าได้ลงสระน้ำหนีไป จนในที่สุดพญาราชสีห์มาถึง เมื่อพวกพรานป่าเห็นราชสีห์เดินมา ต่างก็พากันกลัวตายร้องเสียงหลง แล้วต่างพากันแตกตื่นวิ่งหนีกระเจิดกระเจิงไป จากนิทานชาดกเรื่องนี้นำมาเล่าโดยย่อ โดยจับเอาสาระสำคัญของเรื่องเล่า ที่จะนำมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิต และพอให้ท่านผู้ชม ได้เห็นภาพของการมีมิตรที่ดี เพราะว่าในสังคมนี้คนที่เข้ามาในชีวิตที่เรียกว่ามิตรหรือเพื่อน ซึ่งเป็นคนที่จะต้องคบหาสนิทสนมกัน มีทั้งดีและไม่ดี ควรได้พยายามเลือกคบหามิตรแท้ไว้ โดยมีข้อสังเกตดังนี้ มิตรแท้4ประเภทคือ 1. มิตรมีอุปการะ 2. มิตรร่วมสุขร่วมทุกข์ 3. มิตรแนะประโยชน์ 4. มิตรมีความรักใคร่ มิตรหรือเพื่อนที่มีลักษณะดังกล่าวนี้ ควรคบหาสมาคมด้วย เพราะว่าพฤติกรรมของมิตรแท้ จะทำให้คนคบหาสมาคมมีความสุข และเมื่อรู้ลักษณะของมิตรแท้แล้ว ควรทำตนให้เป็นมิตรแท้ของกันและกัน อีกทั้งควรจะได้รู้ลักษณะของมิตรที่ไม่แท้ มิตรเทียม หรือเพื่อนไม่แท้ เพื่อนเทียมด้วย มิตรเทียม4ประเภทคือ 1. คนปอกลอก 2. คนดีแต่พูด 3. คนหัวประจบ 4. คนชักชวนในทางฉิบหาย มิตรหรือเพื่อนที่มีลักษณะดังกล่าวนี้ไม่ควรคบหาสมาคมด้วย และไม่ควรทำตนให้เป็นมิตรเทียมของกันและกัน แต่ไม่ได้หมายความว่าให้แสดงอาการรังเกียจ เพียงแต่ให้มีความรอบคอบเพราะพฤติกรรมของคนที่ไม่เป็นมิตรแท้จะนำความทุกข์และความเดือดร้อนมาให้ แต่ในสังคมที่อยู่ถ้าหาเพื่อนที่ดีได้ยาก มีข้อแนะนำว่าให้อยู่คนเดียว โดยไม่ต้องไปคบหาสมาคมหรือพูดคุยอะไรกับใครมาก ให้ทำหน้าที่ของตนให้ดี ให้ทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์จากการอ่านหนังสือที่ให้ข้อคิดคติธรรม หรือหนังสือวิชาการต่างๆ นั่งสมาธิสวดมนต์และออกกำลังกายตามความเหมาะสม มีคำที่นักแต่งกลอนได้เขียนเอาไว้ว่า อันเพื่อนดีมีหนึ่งถึงจะน้อย ดีกว่าร้อยเพื่อนคิดริษยา เหมือนเกลือดีมีน้อยด้อยราคา ยังดีกว่าน้ำเค็มเต็มทะเล สรุปว่าบุคคลควรตั้งตนเป็นมิตรแท้ของกันและกัน และควรคบหามิตรสหายที่เป็นมิตรแท้ไว้ เพื่อได้ช่วยเหลือกันในยามจำเป็น และบางคราวอาจจะกำจัดศัตรูได้ด้วย เพราะว่าได้กำลังของมิตร แต่ที่สำคัญให้อยู่กันด้วยการไม่สร้างเวรภัยต่อกัน รู้จักแบ่งปันและให้อภัยกัน จะทำให้ตนเองและทุกคนในสังคมมีความสุขอย่างแน่นอน